สวัสดีครับวันนี้มาที่ร้าน yatch bike นะฮะ ก็ แถวคูคตแถวลำลูกกาคลอง2ก็เดี๋ยวมาเจอในช่างใหญ่นะฮะ ก็จะมีรถหลายสไตล์เลย แล้วก็อุปกรณ์ก็มีพร้อม ให้กับลูกค้าครับใครสนใจก็มา service ได้นะ มีอุปกรณ์ต่างๆเลยในช่างใหญ่เรา รู้สึกจะอยู่ข้างในฮะ เดี๋ยวไป ดูในช่าง เดี๋ยวเร่งไอโอแป๊บ
โอ้ถ่ายวิดีโอด้วยกล้อง
ในช่างครับ
วิดีโอด้วย
กำลัง service ครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อย
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ร้านอะไรนะครับ
ร้านยอดไบครับ
ยอกไบนี่
ที่ลำลูกกานะครับพี่
ลำลูกกานะเราต้องเรียกนายช่างว่าอะไรนะ เวลามาเรียกใครจะ
โอ้
เรียกชื่อนายช่างใหญ่ต้องเรียกว่าอะไร สุรกิจเปล่า
โอ้ช่างยอดนะเรียกช่างยอดช่างยอดก็ได้
ช่างย้อนนะโอเค
ครับ
ก็ใครมีรถอยาก service อะไรก็ฝากร้านนี้ด้วยนะครับ นะนายช่างเป็นกันเองฮะ คุยสนุกสนาน เดี๋ยวเราก็ มาดูสินค้ารอบๆร้านเนาะใครสนใจก็มา service อะไรได้มีทั้งของใหม่
เก่าเลย
แล้วก็ของเก่าก็มีครับสนใจสั่งได้หมดนี่ ก็ฝากติดตามร้านด้วยเดี๋ยวเราจะตามรีวิวร้านต่างๆนะตอนนี้
โอ้
จังหวะว่างงานตกงานนะ มารีวิวร้านเพื่อนๆซะหน่อย
ตกงานร้านตัวเองเหรอ ร้านตัวเองเลย
<laughs> ครับผมจังหวะแวะมาก็ผมมาซื้อโดแถวนี้มันจะมีร้าน Queen Hobby กับ Big Hobby นะก็เลยแวะมาร้านจักรยานเพื่อนๆหน่อย นะเดี๋ยวร้านต่อไปจะเป็นใครก็ ฝากติดตามด้วยนะครับครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ